สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีต้นพันธุ์ทุเรียนนะครับไปส่งให้กับเพื่อนสมาชิกเรา กี่ต้นนะวันนี้250 ต้นนะครับ250 ต้นก็ กำลังขึ้นนะแล้วนี้อีกชุดหนึ่งนะครับที่จะไปส่งให้กับเพื่อนสมาชิกของเราที่ระยองนะ ที่ระยองนะครับ อันนี้กำลังเทียบกำลังขึ้นอยู่นะครับ ใครที่สนใจก็มาดูได้นะครับมาดูได้นะครับรุ่นนี้ก็อยู่ประมาณสัก450ถึง500 บาทนะครับ ก็ เพื่อนสมาชิกก็ซื้อไปนะครับซื้อไปปลูกกันนะครับก็ ถึงช่วงที่เพื่อนสมาชิกจะต้อง ตามนัดแล้วนะก็เลยต้องขนไปนะครับ ก็ยังมีรองรังให้กับเพื่อนสมาชิกท่านอื่นที่สนใจอยู่นะครับแต่ก็ ต้องรีบนิดนึงอันนี้ผมพ่นยาไปแล้วนะครับมันจะมีบางช่วงที่ มีแมลงกินบ้างนะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าพ่นยาไปเมื่อวานแล้วนะครับ ต้นสมบูรณ์แข็งแรงแน่นอนครับระบบรากเดินดียอดเดินดีแบบนี้ครับ ยอดเดินดีแบบนี้นะ เห็นไหมอูมเลยเนี่ยครับ สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวนี้เรากำลังจะขึ้นไปนะครับแล้วก็ให้กับเพื่อนสมาชิกของเรานะครับแล้วก็เดี๋ยว จะมีอีกพรุ่งนี้อีกเนาะพรุ่งนี้น่าจะไปพะเยานะ พรุ่งนี้น่าจะไปพะเยานะครับเดี๋ยววันนี้ส่งเสร็จก็ เดี๋ยวจะมาขึ้นต่อนะครับมาขึ้นต่อในวันพรุ่งนี้ไปพะเยานะครับ ใครที่สนใจ นะครับที่จะปลูกทุเรียน ไซส์นี้นะครับ อยู่ประมาณสัก450ถึง500 บาทนะครับอยู่ประมาณนี้แหละนะ ลองมาเข้ามาดูได้ครับที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้อันนี้เป็นราคาซื้อหน้าสวนนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ โคนแบบนี้ นะครับผม ก็เดี๋ยวกำลังเทียบอย่างนี้อยู่นะครับกำลังเทียบต้นอยู่นะครับแบบนี้ เดี๋ยวต้องขึ้นอีก ตรงนี้ครับ สนใจก็ 089-939-2635 ครับ 089-939-2635 แล้วก็ ลอง add LINE มาได้นะครับที่ @kingpandurian นะครับ ใครที่สนใจ นะครับ ลองดูได้แล้วก็ไม้มีตอนนี้แต่ไม่ได้มีรองรังนะครับเพราะว่ามันก็มีถอยเป็นรุ่นใครสนใจรุ่นนี้คุณต้องรีบแหละ เพราะว่าเวลาซื้อกันทีก็ซื้อกันเป็นหลายร้อยนะครับอย่างนี้ก็250ต้นไปแล้วนะครับขึ้นรถคันนี้ไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้นะครับแล้วก็หวังว่า เพื่อนสมาชิกที่สนใจคุณจะได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเพื่อจะไปปลูกในปีนี้นะครับสวยจริงๆรุ่นนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอสั้นๆตรงนี้นะครับ3 นาที Record วันครับ วันที่15เดือน5ปี65วันอาทิตย์ 3:49 น. 55 วินาทีครับ กับเราครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้บรรยากาศการส่งต้นพันธุ์ทุเรียนให้กับเพื่อนสมาชิกของเรา ที่สนใจ และเพื่อนสมาชิกของเราที่สนใจทั่วประเทศทุกท่านครับ สวัสดีครับ